ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเต
ภวัต
วันตรายโย
สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัน
โนสุขัง ภาลังอายุโทภ
ลโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาส
ติอา
ยุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยัตถยัตถุปปัชชติติ
ภวตุสัพ
พะมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพ
ธัมมา
นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต